นี่เอาตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้ยังไงก็ทรงฮอลันดานะครับ เพราะหน้าตาเขาจะมีวุ้นตรงหัวนะ อ่าเนี่ยวุ้นตรงหัวแล้วทรงข้างหลังเนี่ย ถ้าดูข้างบนปุ๊บก็ยังเป็นฮอลันดาอยู่ดีนะครับ เป็นฮอลันดาอยู่ดี ข้างๆก็ยังเป็นฮอลันดานะครับ ดูข้างๆนะครับ ยังเป็นปลาฮอลันดานะครับ ก็ทรงก็ค่อนข้างสวยแต่สั้นแล้วปลาพวกนี้จะไม่ใหญ่ไปกว่านี้นะครับ ถือว่าตัวนี้ก็ ก็ถือว่าสวยนะครับ อยู่ใน ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับอ่าหลังเหลืองไม่คดนะครับ คีบวงคีบว่ายก็ถือว่าดี นะครับ ผมว่าสวยน่ารักนะครับ ดูแล้วนะครับ นี่ เนี่ย สวยตัวนี้ถือว่าสวยนะครับ แล้วก็ mark เมิร์กดีนะครับ ตัวแดงพื้นแดงนะครับ แล้วก็ที่วงที่ว่ายเป็นสีขาว เนี่ยอย่างเงี้ย pattern ดีนะครับ ก็ถือว่าสวยตัวนี้นะครับอ่ะมาดูไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้ที่ให้ดูตัวทีแรกนะครับ ตัวนี้เริ่มเริ่มแล้วเริ่มเริ่มเริ่มจะมองเป็นทางริวกินแล้ว แต่ก็ยังเป็นทรงฮอลันดาอยู่ เพราะว่าหัวยังมีวุ้นอยู่ เราดูง่ายๆ ปลาฮอลันดาเนี่ยมันจะมีวุ้นอยู่นะครับ ต่อให้มันไปตีกับปลา ปลาริวกินมานะครับ ก็หัวก็จะมีวุ้นอยู่นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่า pattern ก็ค่อนข้างสวย แต่เป็นปลาที่แบบพูดง่ายๆปลาไม่มีเกล็ด สังเกตง่ายๆนะครับ ปลาทองมีเกล็ดกับไม่มีเกล็ด ถ้ามีเกล็ดมันจะไม่มีเกล็ดเนื้อมันจะใสๆนะ ไอตัวนี้เนื้อใสแล้วมีเกล็ดขึ้นเป็นอันใหญ่ๆเงี้ยขึ้นอันสองอัน ครับปลาไม่มีเกล็ดแต่ก็ถือว่าเป็นปลาทองนะครับ ตัวมันจะใสๆนะครับ ก็สวยก็ถือว่าสวยนะครับ ตัวนี้ถือว่าสวยแต่ pattern สู้ตัวนู้นไม่ได้นะครับ โดยรวมตัวแรกสวยกว่า นะครับ แต่ก็เลี้ยงเราเลี้ยงเอาสวยงามพวกนี้ก็แบบนี้นะครับ ผมว่าโอเคอยู่นะ เนี่ย มาไอตัวนี้เริ่มแปลกขึ้นมาหน่อยนะครับ เหมือนกับฮอลันดาห้าสีนะครับ ทรงจะขึ้นเป็นทางริวกินและหางเริ่มชันสูงแล้ว เป็นปลาหางสั้นแล้ว ชุดเนี้ยที่ผมซื้อก็เพราะว่ามันเป็นปลาหางสั้นเดิมจริงๆอ่ะผมมาชอบริวกินเป็นทุน แต่ต้องเป็นริวกินเลยนะ แต่ถ้าเป็นฮอลันดาแบบเนี้ยกึ่งๆแบบเนี้ยผมยังรู้สึกเฉยๆนะครับ เพราะว่ามันเหมือนไปไปเป็นฮอลันดาปากิ่งไง นะแต่ว่าตัวนี้ก็สีค่อนข้างสวยนะครับ เป็นปลากึ่งเกล็ดกึ่ง อ่ากึ่งเนื้อนะครับ แต่ถือว่าโอเค สวยมันเป็นลายๆของมันนะครับ เนี่ยก็ถือว่าหางเหิงดีนะครับ หลังกระโดงกระโดงไม่คดนะครับ หลังกระโดงหลังเต็มนะครับ และหางเชิดดีนะครับ ถือว่าสวยนะครับ มองทั้งหลังทั้งข้างๆผมว่าสวยจริงๆจะถ่ายในตู้ให้ดูแหละพอดีตู้เนี่ย ไม่ว่างนะครับ อ่า พี่ไอ้เต้าอมดำเขาคลองตู้อยู่นะก็เนี่ยก็จะออกแนวแนวนี้นะครับ แต่ตัวเนี้ยผมยังมองว่า อ่า เฉยๆแต่ถือว่าสวยน่ารักตะมุตะมิของเขาไป นะ เนี่ยสีสันมันก็สวยนะครับ เป็นถ้ามองกันนึงก็คือเหมือนคล้ายๆกับพวกห้าสีนะครับ ตอนนี้มันมีแค่สามสี แต่ผมมองว่าอีกหน่อยสีดำๆมันคงจะหลุดไปเหลือแต่แดงกับขาวนะครับ เป็นพวกซากุระไปนะครับ มาไอตัวนี้นี่ซากุระเลยนะครับ ตัวนี้นี่ซากุระเลย แล้วก็ เป็นกึ่งเกล็ดกึ่ง กึ่งไอ้นี่เหมือนกันกึ่งหนังเหมือนกันนะครับปลาทองนี่มีปลาหนังกับปลาเกล็ดด้วยนะ บางคนไม่รู้ เออ เนี่ยก็จะมีวุ้นนะครับ แต่ว่า ถามว่าทำไมผมไม่ค่อยชอบ ผมชอบตันโจมากกว่านะครับ แต่ว่าโอเคนะเราได้มาเราก็กะว่าเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับ คนเลี้ยงปลาก็จะเป็นอยู่แบบนี้ นะครับ หางเหิงยังใสดีอยู่นะครับ เวลาดูปลานะครับ เอามากักไว้เพื่อจะดูหางว่ามันเป็นจุดขาวไหมเป็นโรคไหมมีเห็บไหมมีอะไรไหมนะครับ ก็ต้อง ก็ต้องอาศัยเวลานะครับสองสามวันถึงจะรู้เรื่องนะครับ อันนี้ผ่านแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ยังเป็นทรงฮอลันดาอยู่นะครับ ทรงคล้ายๆกับพวกพี่น้องเขานะครับ ตัวนี้ยังไม่ยังยังมองไม่เห็นความแตกต่างเท่าไหร่นะครับ ก็ยังเป็นถ้านั่นก็ถือว่าเป็นพวกฮอลันดาปักกิ่งไปแล้วกันตัวสั้นๆนะครับ ก็สวยถ้าคนชอบปลาสั้นจะสวย นะครับ มาไอตัวนี้นี่ชัดเลย ไอตัวนี้ถ้าคนแบบเอาไปใส่รวมอยู่ในตู้ริวกินหางสั้นนะ ผมว่าคนนี้อาจจะมองไปริวกินไปเลยนะครับ จะไม่มองเป็นฮอลันดานะครับ แต่ถ้าคนเล่นปลาจะรู้กันนะครับ จะรู้กันนะครับว่าปลาริวกินน่ะวุ้นมันจะไม่ติดตรงหัวเลยต่อให้มัน มันจะต้องไม่มีเลยถึงจะเป็นริวกินได้นะครับ แล้วทรงก็จะ ทรงได้ทรงอย่างเงี้ยบอกว่าเป็นริวกินได้ แต่ว่า มันยังไงอ่ะ มันก็เป็นลูกฮอลันดาเป็นลูกผ่านะครับนี่หลังไอ้ตัวนี้หลังมีหลังคดหน่อยนึงก็เป็นธรรมดานะครับของปลา มันจะให้สวยทุกตัวมันเป็นไปไม่ได้นะครับแล้วอยู่ในถุงเวลาเราดูเราดูลำบากนะ แต่ตัวนี้ก็ถือว่าทรงสวยนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นปลาหนังเลยนะ ไม่ได้ปลาเกล็ด นะครับ ไม่มีเกล็ดเลยมีอยู่หน่อยมีอยู่อันอ่ะ แต่ก็ถือว่าสวยนะครับ ทรงก็สวยนะครับ เพราะเราดูด้านหลังนะครับ เราไม่ได้ดูด้านข้าง ปล่อยไปแล้วนะบางทีไม่รู้นึกว่าเป็นพวกริวกินนะครับ ตัวนั้น ก็เนี่ยเวลามันมีปลาใหม่เข้ามาก็ถือว่ามันเป็นความแปลกใหม่นะครับ นี่ไอตัวนี้ชัดเจนมองเนี่ยโอ้โหนึกว่าริวกินทีแรกนะครับเพราะหัวมันใส นะแต่ทรงมันนะนะก้ำกึ่งเลยนะครับก้ำกึ่ง ผมว่าเขาตีกับริวกินมาแน่ๆนะครับ ผมว่าเขาเอาฮอลันดานะครับ ตีกับริวกินฮอลันดาตัวเล็กตัวสั้นอยู่แล้วนะครับพันสั้นอยู่แล้ว พวกฮอลันดา ธรรมดานะครับ ไม่ใช่ฮอลันดายักษ์นะ เอามาตีมันจะสั้นแล้วเอาสีมันจะลอกเร็วเนี่ยปลาอย่างนี้ประมาณสองสามเดือนนะปลาพวกนี้ไม่ไม่ไม่นานไม่เกินสี่เดือน นะครับไซส์มันจะเป็นขนาดนี้เลยนะครับ ก็ตัวประมาณครึ่งมือผมนะประมาณสามนิ้ว นะครับ ตัวนี้ก็ ถ้ามองข้างตู้ผมว่าไม่ค่อยสวยนะครับ แต่ถ้ามองหลังสวยตัวเนี้ยนะ มองหลังสวยนะครับ รวมๆก็ถือว่าปลาชุดนี้นะครับ ที่ผมได้มานะ ที่ผมได้มาก็ถือว่ามาเติมความแปลกใหม่เข้าไปแล้วกันนะครับ ให้มันดูสวยขึ้นเนี่ยอย่างเงี้ยมันก็จะได้ดูแบบบางทีเราดูของเก่ามันก็เบื่อแล้วนะครับ ก็แหมถ้าได้ตันโจมาจะสวยเลยนะครับ ผมชอบเลยจะกะเอาตันโจหมดเลยขาวแดงหมดเลย แต่ก็โอเคนะแบบนี้เราก็โอเคนะครับ อ่า อันนี้เป็นถังดั้งเดิมที่เราปลาเก่าอยู่นะครับ ก็คลักหน่อยนะครับ แต่ว่าเราก็จะเลือกกับบางตัวที่เราเราจะเข้าไปรวมกับเขานะครับ อันที่ขาดไม่ได้เลยก็คือตันโจที่เหลือตัวตัวสุดท้ายแล้วนะครับไปดูตันโจก่อน นี่นะครับ ตันโจตัวนี้ผมซื้อมาตัวละสิบบาทนะสิบบาทแล้วสิบห้าบาทเนี่ยนานแล้วนะปลาตัวนี้อยู่กับผมมาราวๆสามปีนะครับสามปีสามปีถึงสามปีกว่าถึงสี่ปีเนี่ยประมาณนี้เลยนะครับ เพราะว่าผมเลี้ยงมันกับตัวเล็กๆเลยนะครับ เลี้ยงตั้งแต่หัวไม่ขึ้นหมวกอย่างนี้เลยนะครับ จนหัวมันเป็นหัวหมวกนะครับ คือผมชอบเลี้ยงปลาเล็กเพราะว่าอายุมันจะนานไงถ้าอยู่กับเราเราเลี้ยงไปเรื่อยๆ แต่ตัวมันอาจจะไม่ใหญ่นักนะครับ ตัวก็ถามว่าทำไมตัวมันน่าจะใหญ่จริงๆมันน่าจะใหญ่กว่านี้นะครับ แต่ตอนเนี้ยนะครับเราเลี้ยงอยู่ในตู้นะครับ พื้นที่จำกัดก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างสวยนะครับ แต่ตัวยังไม่เกลี้ยงนะ แต่ก็ถือว่าเป็นตันโจนะครับ ขาวแต่ว่าข้างๆเนี่ยเขาขึ้นแดงบ้างก็เป็นเรื่องปกตินะครับ เราก็ไม่เน้นขนาดนั้นนะครับ เราดูอาศัยดูข้างหลังเขานะครับ เวลาดูข้างหลังเนี่ยหัวเป็นตั้งขึ้นมาเลยนะครับ ก็ ก็จะดูอย่างนี้นะครับ มันก็มองว่าถ้าดูอย่างนี้ก็คือตันโจ คนเล่นปลาก็จะรู้กันนะครับ คนเล่นปลาจะรู้กัน อ่า อันนี้นะครับเป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะครับ จริงๆตัวนี้เป็นปลาริวกินนะ อย่างที่ผมบอกหุ่นเหมือนไหมเหมือนกับปลาชุดแรกที่ผมเอาลงให้ดูไหมคล้ายเลยเห็นไหมแต่เพียงแต่หัวเขาจะไม่มีวุ้นเลยนะครับ หัวเขาจะไม่มีวุ้นขึ้นเลย อันนี้จะเป็นข้อเทียบได้เลยว่า ถ้าเป็นริวกินจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วตัวเนี้ยเป็นเป็นปลาหางเดี่ยวนะครับ ปลาหางเดี่ยวแล้วก็อ่าช่วงกระแสธรรมตบะเขามาเนี่ย ผมก็เลยเออซื้อมาเลี้ยงจริงมีสองตัวขาวแดงตัวหนึ่งนะครับ ก็ตายไปแล้วไอ้ขาวแดงนะครับ เหลือตัวนี้นะครับ ก็ทรงค่อนข้างสวยเนี่ยปลาริวกิ้นเขาจะทรงแบบเนี้ยนะครับ ก็ทรงก็เหมือนกับเมื่อกี้อะที่ผมให้ดูอะคล้ายๆ ผมเลยบอกว่าเขาน่าจะเอามาตีกับริวกิ้นนะครับ เอาฮอนดามาตีกับริวกิ้นนะครับ ก็เนี่ยอันนี้จะเทียบได้นะครับ ดูหัวจะไม่มีวุ้นเลย หัวจะเกลี้ยงเลยนะครับ แล้วหลิมเลยนะครับเนี่ยไม่มีวุ้นนะครับ ถ้ามีวุ้นจะไม่ใช่ริวกิ้น แต่อันนี้เป็นริวกิ้นแน่นะครับ จะเป็นริวกิ้นหางเดี่ยวนะอันนี้ผมชอบปลาหางเดี่ยวนะครับ เพราะเขาก็สวยในแบบของเขา เนี่ย พอไปรวมกันปุ๊บ มองแค่ไม่ออกเลย มันพวกเดียวกันแต่ถ้าถ้าถ้าคู่นี้ยังยังมองออกนะที่มันว่ายคู่กันอยู่ นะเพราะว่าริวกินหน้าก็จะแหลมๆนะครับแต่พอมารวมแต่ถ้าตัวนี้มองแค่ไม่รู้นึกว่าริวกิน นะ นี่แล้วนี่อีกตัวหนึ่งตัวนี้ตัวนี้เป็นลูกผ่านะ เออนี่ก็เป็นแบบริวกินหางยาวนะครับที่ผมซื้อมาก็คือชอบที่หางเขายาวนะครับทรงเขาเป็นริวเป็นริวกินแหละตัวนี้นะครับแต่ว่า ก็อย่างที่บอกช่วงธรรมะบะมันมาแรงๆก็ปลาหางเดี่ยวของริวกินก็จะมาแรงนะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างสวยผมก็ชอบนะมันผิวดีนะครับ สีไม่เยอะแต่ผิวดีนะว่าผิวเลย ก็ต้องเอาไปรวมกับเขาด้วยอันนี้ อ่าตอนนี้เป็นเป็นเก้าตัวแล้วนะครับของใหม่หกใช่ไหมแล้วก็ ไอริวกินสองตัวนะครับเป็น เจ็ดแปดนะครับแล้วก็ปลาหัวหมวกตัวหนึ่งเป็นเก้านะครับเก้าตัวปุ๊บเดี๋ยวไอ้ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็จะเป็นปลาสีดำนะครับแล้วจะเป็นปลาอะไรไปไม่ได้เลยนอกจากปลาตัวนี้เดี๋ยวไปดู นี่นะครับลักเล่นะครับเพราะลักเล่เขาตระกูลดำอยู่แล้วแต่เดี๋ยวนี้นะครับด้วยความที่ว่า อ่าผสมกันมาเยอะนะครับลักเล่จะกลายเป็นลักเล่แพนด้านะครับดูท้องให้ดี <laughs> มันจะเริ่มเปิดขึ้นมาเรื่อยๆแต่ตัวเนี้ยผมคิดว่าคงจะดำถ้ามันจะ ลอกสีมันจะลอกเป็นสีส้มๆแล้วนะครับตัวไซส์เนี้ยก็จะเริ่มท้องจะเริ่มเปิดเป็นสีส้มตัวนี้ก็น่าจะดำแต่ว่าไม่ใช่ลักเล่แท้แล้วนะยุคนี้ก็จะเป็นลักเล่แบบผสมมาเพราะว่าคนก็ชอบลักเล่ที่มันเป็นแพนด้ากันนะครับที่มันเป็นแบบ อ่าเขาเรียกลักเล่แพนด้า มีสีคาดกันนะครับสีขาวสีดำอย่างเงี้ยก็เลยต้องเขาก็ต้องทำมันตามตลาดไล่ลักเล่ดำๆแท้ๆเนี่ยคนก็ไม่ค่อยนิยมมันมองไม่ค่อยเห็นตัวมันนะพูดง่ายๆดีกว่าแต่มันมีเสน่ห์ของมันผมเป็นคนชอบปลาลักเล่นะครับ แล้วก็เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กเมื่อก่อนแฟนผมยังเคยว่าผมนะทำไมชอบจังไอปลาพันธุ์นี้นะครับปลาลักเล่แต่ผมชอบนะครับว่าทรงมันสวย นะแล้วก็มันมีเอกลักษณ์ของมัน นะครับแล้วมันเป็นปลามงคล นะ อ่ะก็รวมทั้งหมดสิบตัวนะครับสิบตัว เนี่ยก็เป็นปลาฮวงจุ้ยผมที่ว่าเวลาเลี้ยงทำไมผมต้องเลี้ยงแบบนี้ให้มันครบสิบตัวนะครับ ก็เป็นปลาฮวงจุ้ยไป นะครับ ตอนแรกนะไอตัวสีดำเนี่ยผมจะเอา ไอเต้าอ้วนดำมานะเอามาใส่แล้วลักเล่เนี่ยออก คราวนี้มีคนมาคอมเมนต์นะครับมีเพื่อนๆมาคอมเมนต์นะครับพี่น้องๆอยากให้อัปเดต อ่าเต้าอ้วนดำนะครับผมก็เลยแบบเอ้าเมื่อวานล้างตู้แล้ว ก็เลยคิดว่า อ้าวเดี๋ยวถ่ายก่อนถ่ายถ่ายเต้าอ้วนดำให้เขาดูก่อนนะครับเพราะ เอฟ ซี เขาแหมติดตามมาก็เลยว่าเออเดี๋ยวถ่ายก่อนแต่ตอนนี้ก็ยังไม่พร้อม นะครับเพิ่งเปลี่ยนน้ำเมื่อวานวันนี้ซึมๆหน่อยก็เลยไม่พร้อมก็ถ่ายชุดนี้ให้ดูก่อนนะครับก็คลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับก็ได้ปลาทองชุดใหม่มาหนึ่งชุดนะครับก็ เอามาเลี้ยงเติมนะครับ ถ้าเจอตันโจก็คงจะเอาอีกลูกปลานะครับ เอามาขุนเอามาเลี้ยงเอาเล็กๆนะครับ แต่ตอนเนี้ยก็ถือว่าได้ปลาใหม่มามันก็สดชื่นขึ้นดูแล้วเราก็มีความแปลกใหม่นะครับ เพราะว่าคนเลี้ยงปลาก็แบบนี้นะครับ บางทีดูของเก่าเบื่อ ก็ ก็จะหาของใหม่มาเติมดูให้มันสวยขึ้นนะครับ มันเป็นอย่างนี้นะครับ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับ กับ Nano K Fish World นะจ๊ะ ก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับ ก็เป็น มาแนะนำปลาที่เราไปได้มาจาก Fish Village นะครับ จากวันที่ไป Fish Village มานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมันเอาไว้นะครับ ก็ อ่ามีคอมเมนต์อะไรอยากรู้เรื่องอะไรหรือว่า ใครอยากรู้อะไรก็คอมเมนต์มันมาในนี้แหละครับ เพราะว่าเดี๋ยวก็มีคนตอบนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็ มีอยู่พอสมควรนะครับ ตอนนี้นะครับ ระหว่างว่าครอบครัวนี้มันจะใหญ่ขึ้นนะครับ คลิปนี้ไว้เท่านี้จริงๆแล้วนะ จนกว่าจะเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
All I want, all I want, me and you, baby. Been so long, uh, been.